สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมาพี่น้องจ๋าด่วนโค้งสุดท้ายมาแล้วเนาะค่ะเนาะ โตใดพี่น้องว่ามาจวดจาดกันเบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด็กตากชุดเต็มบนว่าสั้นแถวแรก สี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง สองแปด สองเก้า สองหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้าว่าสั้น อ่าแถวที่สอง ห้าหนึ่ง สี่ห้า สองห้า หกแปด หกเก้า หกหนึ่ง หกห้าและห้าห้าว่าสั้นพี่น้องอ่ะขั้นมากะจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางน้ำเบินไหนพี่น้องคันมักแนวทางน้ำเพลินกับจวดจาดได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าเอ่อมาพี่น้องผู้ใดมักแนวทางสามตัวแคปหน้าจอจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องสามตัวแอดฟินิกมาได้ทั้งรัฐบาลและออมสินพี่น้องคะ เอ่อ สามเก้าเจ็ด หกศูนย์สาม เจ็ดเก้าแปดและห้าเก้าแปดพี่น้องขั้นมักกะจวดอันนี้คือแนวทางสามตัวทึ่งของแอดฟินิกเนาะจ้ะมาแล้วนะพี่น้องสามตัวบนมาแล้วเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปบนล่างเด็กตากเด้อพี่น้องสรุปมาแล้ว สี่เก้า สองเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า สี่แปด สี่หนึ่ง สี่ห้า สองแปด สองหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้าและห้าหนึ่งสรุปมาแล้วจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องเอามาให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วเพิ่นเข่าเนาะจ้า เพิ่นเข่าศูนย์สามงวดนี้สองตัวเพิ่นมีเนาะจ้ะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามเอ่อสี่หนึ่งสี่สองสี่สามห้าหนึ่งห้าสองห้าสามแปดหนึ่งแปดสองและแปดสามสามตัวอยู่ที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งและศูนย์แปดหนึ่งพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดจะเป็นเลขอีหยังเก้าศูนย์แปดพี่น้องจ้า เต็มพ่อล่อว่าสั้นพี่น้องเขาเจ้าว่ายังบ่ทันหูก็น้ำเขาเจ้าเลยว่าเลขอีหยังเปิ่นเก้าศูนย์แปดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสายด่วนวงในเจนุกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์สอง หกศูนย์เจ็ดและแปดศูนย์เจ็ดผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือสายด่วนเจนุกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีซื้ออ่าเลขลอดเข่งว่าสั้นพี่น้องหนึ่งเก้าสามเก้า สี่เก้า ศูนย์เจ็ด และศูนย์หก อ่ะมากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไอแดงว่าสั้นบนตรงๆสามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ดและสี่แปดอัดหาเจ็ดกับหาแปด เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าแปดและหนึ่งเก้าหกข้างล่างศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดและสามหนึ่งอัดสามเจ็ดว่าสั้นพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดแนวทางไอแดงว่าสั้นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าถ้าอันใดมาจะเฮ็ดเป็นคลิปสั้นให้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอันใดมาเนาะจ้ะเสียงดังแน่เนาะเอาพ่อนคือเฮ็ดเสียงดังแท้พ่อน อันเพิ่นบอกว่าแนวทางของแอดน้ำน้ำค้างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเอ่อเด่นสองกับแปดเนาะจ้ะสองแปดสาม สาม เจ็ดแปด เจ็ดสองแปดและเจ็ดสองสามสองตัวอยู่ที่สองแปดสามแปดและเจ็ดแปดเนาะจ้ะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเฮียไก่บ้านเศรษฐีวสันพี่น้องเด่นบนหาเด่นหนึ่งลาง บาทที่นี่แล้วบอกว่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดเน้นๆวสันพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดตัวเดียวเลยพี่น้องคะ จวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโอโกดังเนาะจ้ะ บนสามกับหาลางสองวสันพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดฟาดบึ้มแบบเร่งด่วนเด้อพี่น้องเรื่องเสียงดังเสียงอีหยังขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแม่หนุ่ยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าฟันเน้นๆหนึ่งสามวิ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดอ่ะมักกระจวดมัก คันหนึ่งสามกะ เลขแยกไปสี่เลยเนาะพี่น้องเนาะสามเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอ่านี่เป็นแนวทางงวดที่แล้วเพิ่นหลุดว่าสั่นเลขดังวัดป่าเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าหกสามเก้า หกสาม หกเก้า เก้าหก สามเอ่อสามเก้า เก้าสาม ห้าแปด แปดห้าเพิ่มเติมแล้วก็สองสองว่าสั่นพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ มักอาจารย์ท่านใดสำหรับผู้ใดเพิ่นขอมาเนาะค่ะเนาะขอแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์ยังบ่มาถ้าเพิ่นมาเดี๋ยวลงเป็นคลิปให้อีกรอบนึงเนาะค่ะแต่บ่มันคลิปยาวเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปอาจารย์สุ่มกอจิตติ ข้างเทิงเนาะจ้าห้าเก้า สามหก เก้าห้าและหกสามเน้นๆพี่น้องหนึ่งเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า สองสามหกและศูนย์สามหก เก้าห้ากับสามหกพี่น้องขอให้มาสามหกเนาะพี่น้องเนาะเลขฝันยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้มาเถอะเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดปูมาครบสามตัวบนแอดปูละว่าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เก้ามาตัวใดพี่น้องจ้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เก้า มาครบสามตัวถึงว่าสั่นพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขวงในคนขอนแก่นเนาะจ้าพี่น้องบนหนึ่งศูนย์สองเน้นๆคือศูนย์สองสองศูนย์ล่างสี่ห้าห้าสี่กันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพะนะพี่น้อง อ่ะลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สี่ห้าห้าสี่กะเต็ม ศูนย์สองศูนย์สองก็เต็มเนาะพี่น้องอ้าวมักตัวใดเหลือหนึ่งเก้าตัวเดียวเต็มบ่ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขประมูลอาจารย์สนามบินน้ำเนาะค่ะ อย่าว่าอย่าไปสีอาเร็วเนาะพี่น้องฝ้าวน้ำพี่น้องเนาะจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าสองหกหนึ่ง สองเก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสองและแปดสามมากระจวดค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอสตางเด่นสิบหน่วยข้างถึงเน้นเลขคู่พี่น้องศูนย์สองหกแปด ศูนย์สองหกแปดจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทาง สิบหน่วยบนแอสตางเนาะจ้า แต่ว่าเราฟันหกมาแล้วนะพี่น้อง หกอีหยังเอ่ยนกหนึ่งล่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางออมแอดออมเนาะจ้าเพื่อนบอกว่าของแท้แน่นอนห้าหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้า สองตัวอยู่ที่หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดสาม สามแปดฟันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะพี่น้องเอามากระจวดจาดพี่น้องคะสามตัวเพิ่นห้าหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้าและสี่หนึ่งเก้า บ่แน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อของแอดโยเนาะค่ะแอดโยให้มาเด่นบนเจ็ดกับสอง หกสามสอง หกเจ็ดสอง หกเจ็ดสามและเจ็ดสามสอง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า สองสาม สองหก หกสามพี่น้องข้างล่างเด่นหาก็สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด สองหนึ่ง สองเจ็ดและหนึ่งเจ็ดจากใจแอดโยวสันพี่น้องเอามากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อแอดวิษณุวสันพี่น้องจ้าเก้าสองห้าตัวเดียวเน้นๆมากระจวดน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นเอ่ออันนี้เป็นแนวทางมาครบสามตัวบนและเด่นบน เด่นบนตัวเดียวคือหนึ่งพี่น้องมาครบสามตัวบนหนึ่ง หก เจ็ด แปด สามอันนี้คือแนวทางของอาจารย์เสือชิมชากลางลาวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทับทิมเนาะจ้ะศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สอง เก้า หก เก้า สาม เก้าและศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สอง เจ็ดและหนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สอง เก้าและหนึ่ง หก เก้าเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยจ้ะของแอดเทปเนาะค่ะ เก้าสองเจ็ด เก้าห้าสอง เก้าศูนย์สอง สามห้าเก้าเนาะจ้ะบนล่างสองเจ็ดเจ็ดสอง ศูนย์สอง ห้าสอง ห้าเก้าว่าสั่นพี่น้องอ่ะมากระจวดจาดฝาดเบิ่มน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สูตรบนสูตรล่างสรุปมาให้แล้วแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะมาเบิงค่ะแอดแพนแพนเราให้มาแล้วบอกว่าหกสามสาม สามสามกับหกสามพี่น้อง กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดข้างล่างเด่นแปดแปดสามกับแปดสี่พี่น้องจ๋า รูดแปด แปดห้ากับแปดเก้าอ้าวมาตัวใดเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนึ่งเนาะจ้ะแอดหนึ่งวิภาคเข็มเพชรสี่สองสาม สี่แปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ด เก้า เอ่อเจ็ดเก้าสี่และเจ็ดสามสี่ สามตัวบนของแอดหนึ่งเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสามใบเถาสามใบเถามาแล้วพี่น้องสามใบเถางวดที่แล้วเข้าคู่แต่เข้าแต่คู่โตเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงวดนี้ค่ะสามใบเถาแปดศูนย์สาม หกศูนย์เก้า แปดเก้าสาม แปด เก้าหก หกแปดสามแล้วก็หนึ่งศูนย์หก สองตัวศูนย์สาม ศูนย์หก เก้าสาม เก้าหก แปดสาม แปดหกและศูนย์เก้าพี่น้องเอ่อหกศูนย์สามจักเป็นเลขอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าให้น้อยหน่อยพี่น้องค่ะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะคันมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นโหลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางอันนี้เป็นแนวทางเด็กเซียนเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดสองกับหาเม็ดเดียวเก้าสองห้าเนาะจ้ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอเพิ่นฟันบอกว่าหกแปดสาม จวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะถ่ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขผู้สุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า